สวัสดีค่ะ หนูน้องเมเปิลนะคะ อายุ 9 ขวบ ถามว่าทำไมหนูใส่ชุดจีนนะคะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เทศกาลตรุษจีน เพราะว่าวันนี้นะคะ แม่หนูซื้อขนมจีบซาลาเปามาหลายกล่องมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนที่แม่หนูนะคะ จะกินหมดซะก่อน หนูก็ขอไปชิมมันอร่อยมากเลยนะคะ หนูก็เลยอยากจะเอามารีวิวนะคะ แล้วนั่นก็คือขนมจีบซาลาเปาอุษณีย์นะคะ นี่นะคะถามว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเลยนะคะ ขนมจีบนะคะ มันลูกโตมากๆเลยนะคะ กินเป็นคำๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูข้างในเลยนะคะ อุ้ยอาจจะเละนิดนึงเนาะหนูหั่น นี่นะคะ หมูเน้นๆเนื้อๆเลยนะคะ แล้วก็เห็นนะคะมีไข่เค็มอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีกุ้งอยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะลองกินหน่อยนะคะแป๊บนึงนะ โอเค รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะเนี่ย ชอบมากเลยค่ะนี่ขนาดไม่ใส่น้ำจิ้มนะคะ ถ้าใส่น้ำจิ้มมันจะอร่อยแค่ไหนนะคะเนี่ย ชีสโชนะคะ ลองใส่นะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ นี่นะคะราดนะคะ จะอร่อยแค่ไหนนะ ถ้าใส่น้ำจิ้มก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ นี่แพ็กเกจของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไม้มาให้กินด้วยแบบนี้ แล้วก็ นี่นะคะซาลาเปาค่ะ นี่หนูแบบให้ดูแล้วนะคะ เป็นไส้ขาหมูพะโล้นะคะจะบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก นี่ ขอกินหน่อยนะคะ นี่มีไข่ต้มด้วยเพิ่งสังเกตนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองกินหน่อยนะ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะเข้มข้นมาก หนูจะบอกนะคะทำไมหนูชอบของร้านนี้ แป้งซาลาเปาเขานุ่มมากเลยนะคะ ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะ ต่อไปนะคะนี่นะคะเป็น my favorite เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นไส้ถั่วดำนะคะ อันนี้นะคะ มันไม่หวานเกินมากเกินไปนะคะของร้านนี้หนูก็เลยชอบของร้านนี้นะคะเลยหนูจะแบะให้ดูนะคะ โอ้นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวลองกินหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไม่หวานจนเกินไปเลยจริงๆนะคะแป้งก็นุ่มมาก ต่อไปนะคะนี่นะ ไส้หมูสับนะคะ ธรรมดานะคะหนูเป็นคนไม่ชอบกินไส้หมูสับแต่ร้านนี้อร่อยมากหนูจะลองชิมสักนิดนะคะ นี่นะคะมีไข่ต้มด้วยนะคะเดี๋ยวหนูลองชิมนะคะอย่างที่หนูบอกเลยค่ะไม่กินไส้หนูเป็นคนไม่กินไส้หมูสับนะคะแต่ขอลองกินนะคะดูน่ากินมากๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมเหมือนอย่างอื่นเลยนะคะแล้ว ถ้าผู้ใหญ่มากินนะคะผู้ใหญ่จะชอบมากๆเลยนะคะจะติดใจสุดๆเลยนะคะเพราะว่าจะได้กลิ่นไทยนะคะ จากไส้หมูสับจริงๆนะคะ แพ็กเกจของซาลาเปาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะงั้นหนูขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมชื่อนะคะขนมจีบซาลาเปา Usanee นะคะ Usanee นะคะ Usanee อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ